ถ้าทำใจร้อน ก็จะร้อนใจภายหลัง ถ้าทำมักง่าย ก็จะวุ่นวายภายหลัง ถ้าเห็นแก่ได้ จะเสียใจภายหลัง แต่เห็นแก่กิน จะถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม ถ้าพูดพล่อยๆ ก็จะเสื่อมถอยความนับถือ ถ้าสบายเมื่อหนุ่ม จะกลุ้มใจเมื่อแก่ ถ้าทำตามใจชอบ จะได้รับสิ่งที่ไม่ชอบใจ ถ้าทำบาปแลกบุญ ก็จะขาดทุนอยู่เรื่อยไป แต่เห็นแก่ธรรม สุขเลิศล้ำตลอดกาล แต่เห็นแก่ธรรม สุขเลิศล้ำตลอดกาล ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ